สวัสดีครับ เช่นเคยครับกับผมดร.สมชาย จุลหาครับกับรายการ The Key Man ครับ และวันนี้เช่นเคยครับกับเรื่องราวที่น่าสนใจ เมื่อครั้งก่อนนะครับผมได้มีโอกาสได้พาหลายท่านนะครับ ไปดูงาน Expo ที่กรุงพนมเปญนะครับและหลายคนก็มีคำถามว่าเอ๊ะแล้ววันนี้เนี่ย AEC ที่เกิดขึ้น ถามว่าวันนี้ควรตั้งรับหรือบุกไปข้างหน้า ระหว่างการตั้งรับกับบุกข้างหน้าเนี่ยหลายคนก็นั่งคิดว่าเอ๊ะถ้าจะบุกเอาอะไรไปสู้ถ้าจะตั้งรับอะไรที่สามารถรองรับความต้องการและความคาดหวังของผู้คนที่เดินเข้ามาได้ ต้องบอกเลยครับว่าวันนี้ประชากรของ AEC ร่วม600ล้านคนนะครับ แต่เราต้องคิดก่อนครับว่าใน600ล้านคนเนี่ยอะไรคือโอกาสอะไรที่เราต้องเรียนรู้ เราเคยได้พูดกันในรายการนี้แหละครับที่ผมมีโอกาสแนะนำว่า วันนี้ AEC เกิดสิ่งที่จะเกิดขึ้น3ส่วนก็คือเรื่องของการที่มีความหลากหลายของผู้คน มีเรื่องของการที่เราต้องปรับตัวอย่างยืดหยุ่น เพราะถ้ามีความหลากหลายแล้วเนี่ยจะปรับตัวอย่างไรให้ความยืดหยุ่นของเรามีความยืดหยุ่นสูงที่จะรองรับ AEC และสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการเชื่อมโยงครับทำอย่างไรถึงจะมีการเชื่อมโยง ในการที่เราจะสามารถ connect ผู้คนหลากหลายในสังคม AEC และนี่แหละครับที่เราจะมาพูดกันวันนี้ว่าวันนี้ถ้าเราต้องการให้3สิ่งเกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วจะเป็นประโยชน์กับเรา ไม่ว่าวันนี้จะบุกท่านจะบุกหรือจะตั้งรับอะไรก็แล้วแต่นะครับอยากให้พิจารณา3เรื่องนี้ครับว่าถ้าเรามาวิเคราะห์ใน10ประเทศนะครับเราจะค้นพบว่า ถ้าวันนี้เราเองจะสร้างความได้เปรียบถ้าเราไม่ใหญ่เขาบอกวันนี้การที่เราจะบุกไปข้างหน้าเนี่ย ต้องวิเคราะห์ตัวเองต้องประเมินตัวเองก่อนครับว่าวันนี้เราใหญ่พอไหม เราทำธุรกิจอะไร ความหลากหลายของเรามีสอดคล้องกับผู้คนที่มีความหลากหลายหรือไม่ แล้วถ้านึกถึงเรื่องของความยืดหยุ่น โดยระบบที่เราออกแบบมันจะยืดหยุ่นเพื่อรองรับกับผู้คนใน AEC จริงหรือไม่ จะเชื่อมโยงเขาอย่างไร และถ้าเรามานึกถึงโครงสร้างของภูมิภาคนี้นะครับเราก็จะค้นพบว่า ประชากร ที่มากที่สุดในภูมิภาคนี้ใน AEC ก็คือ อินโดนีเซีย ถ้าเรานึกถึงอินโดนีเซียวันนี้200กว่าล้านคน วันนี้อินโดนีเซีย จาก600ล้านคนประชากรร่วมๆเกือบ 40% ของ AEC แล้วนะครับ ลองนึกดูภาพนะครับว่าวันนี้ที่เหลืออีกประมาณ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยหรือราวๆ 60% เนี่ยนะครับ เป็นของประเทศที่เหลือ แล้วถ้าลองหักฟิลิปปินส์ รวมๆประมาณ100ล้านคน ถามว่าวันนี้คนใน AEC โดยเฉพาะประเทศไทยเราเนี่ยนะครับถ้าเราอยู่ตรงกลาง เราคงต้องวิ่งไปข้ามน้ำข้ามทะเลไปฟิลิปปินส์ไหม ไปอินโดไหมถ้าเราลองนึกภาพว่า2ประเทศนี้ตัดไปเหลือ8ประเทศหรือถ้าเอาดูบรูไนตัดอีกเป็น1ประเทศผมบอกเลยครับว่า ประชากรมากกว่าครึ่งหนึ่งก็คือ300กว่าล้านคนเนี่ย เอาเป็นว่าวันนี้เหลือประชากรร่วมๆ 40% ที่อยู่ในฝั่งนี้ไม่ว่าจะเป็นพม่า58ล้านคน เวียดนาม87ล้านคน ประเทศไทยอีก67ล้านคน มาเลเซีย29ล้านคน กัมพูชา15ล้านคน แล้วเรานึกดูว่าที่เหลือเป็นลาวอีก6ล้านคน เราเอาแค่นี้ครับ สิงคโปร์ด้วยผมบอกเลยว่าวันนี้ประชากรราวๆ200กว่าล้านคนเนี่ยนะครับที่เหลืออยู่เนี่ย ประมาณ 40% เนี่ยอยู่ตรงนี้ และถ้านึกถึงว่าโดยรวม 40% ตรงนี้ถ้าเราจะบุกในประเทศเหล่านี้เนี่ยความหลากหลายของผู้คนในกลุ่มนี้เขาต้องการอะไรเราเชื่อมโยงเขาได้ไหม และถ้าวันนี้ถ้าเราไม่พร้อมศักยภาพที่จะบุกไปไกลๆอย่างฟิลิปปินส์ไปถึงอินโด บอกเลยครับว่าเราต้องคำนึงถึงครับว่าเรื่องของโลจิสติกก็คือค่าขนส่ง และอะไรที่เป็นเรื่องของกำแพงภาษีถ้าไม่ใช่เรื่องของศุลกากร อาจจะเป็นเรื่องของภาษีท้องถิ่นการจดทะเบียน เรื่องของกฎระเบียบอื่นๆในการเอาสินค้าเข้าไปขายจำหน่ายปัญหาเหล่านี้แหละครับสิ่งที่เราต้องวิเคราะห์ว่าจะบุกดีหรือจะตั้งรับดี ถ้าวันนี้ตั้งรับก็บอกเลยครับประเทศไทยเหมาะที่สุดในการตั้งรับ แต่ปัญหาคือ เราจะตั้งรับอย่างไรตรงนี้แหละครับเป็นคำถามที่อยากจะให้ท่านวิเคราะห์ตามครับ ทุกท่านครับวันนี้การตั้งรับเนี่ยนะครับถ้าบอกวันนี้จะตั้งรับแล้วจะบุก ผมอยากจะแนะนำครับว่าการตั้งรับ ถ้าวันนี้เรามีความพร้อมอะไรที่เรามีความได้เปรียบเอาตรงนั้นแหละครับเป็นการตั้งรับอะไรที่เรามีจุดแข็งของเราเอาตรงนั้นแหละครับเป็นตัวชูเป็นตัวขายเป็นจุดขายของเราเพราะเวลาที่เขาเข้ามาเนี่ยนะครับแน่นอนครับวันนี้ประชากรในภูมิภาคนี้ที่ผมบอกว่าไม่ว่าจะเป็นพม่ามาเลเซียสิงคโปร์กัมพูชาเวียดนาม ใน 5 ประเทศนี้ที่ล้อมรอบประเทศไทยต้องบอกเลยครับว่า นี่คือ 5 ประเทศที่เดินทางเข้ามาประเทศไทยมาก แต่เฉพาะ 5 ประเทศนี้มีประเทศหนึ่งครับที่มากที่สุดคือ มาเลเซียเข้านักธุรกิจเข้าประเทศมากที่สุด แต่ผู้คนที่เดินมาใช้เงินมากที่สุดในคือสิงคโปร์ครับมาใช้เงินใช้จ่ายมากที่สุดเป็นสัดส่วนมากที่สุด ในขณะที่อัตราการเติบโตของคนที่เข้ามาในประเทศไทยเราเนี่ยวันนี้ต้องบอกว่าคนกัมพูชาครับเข้ามาในประเทศไทยมากที่สุด ถ้าเรามาวิเคราะห์อย่างนี้แล้วถามว่าวันนี้จะตั้งรับเราจะตั้งรับใครแน่นอนครับท่านคงเห็นภาพนะครับว่าความหลากหลายของคนที่เข้ามาเป็นใครบ้าง กลุ่มคนเหล่านี้เขาต้องการอะไร เขาอยากได้อะไร แล้วเราจะทำอย่างไร ถ้าเราจะต้องตั้งรับจริงๆ บทบาทการตั้งรับก็ต้องมาวิเคราะห์ครับว่าสินค้าเราดีหรือไม่ สู้เขาได้ไหมเป็นที่ต้องการไหม แล้วเป็นอะไรที่น่าสนใจที่สามารถเป็นจุดขายที่ทำให้เขาเดินเข้ามาหาเรา และอยากเอาสินค้าเราออกไปขายในประเทศเขา สิ่งเหล่านี้ครับที่เราต้องมาวิเคราะห์ว่าวันนี้การตั้งรับพร้อมสำหรับการตั้งรับจริงหรือไม่ การตั้งรับนี่เป็นโดยสังเขปนะครับ แต่เรายังมีรายละเอียด แต่ว่าถ้าพูดถึงการตั้งรับแล้วเนี่ยเรามาพูดถึงการบุก ถ้าวันนี้เราบุกไปข้างหน้า แต่เราบุกไปประเทศเหล่านี้อีกเช่นกัน วันนี้เราจะไปสู้เขาต้นทุนเราสู้ได้ไหม การถือครองทรัพย์สินหรือการเข้าไปเปิดธุรกรรมเป็นธุรกิจของเรา เรามีสิทธิ์ถือ 100% ไหม ต้องไปหา partner ไหม ถ้าบุกแล้วไปได้ partner ดีก็ดีครับ ถ้าบุกไปแล้ว partner ไม่ดี อาจจะไปตายข้างหน้าครับงั้นต้องวิเคราะห์ครับว่า จุดแข็งและจุดขายของเราเนี่ยเราสู้เขาได้ไหม และตรงนี้แหละครับที่ท่านต้องวิเคราะห์ต่อว่า ถ้าวันนี้ถ้าเราบุกไม่พร้อมบุก ถ้าวันนี้ไม่พร้อมบุกเพราะเราไม่ได้เป็นผู้นำเราไม่ได้เป็นผู้ที่มีศักยภาพมากพอที่จะบุก การตั้งรับเป็นสิ่งที่สำคัญครับ แต่การตั้งรับต้องเลือกเป็นผู้นำเฉพาะเรื่องครับ เพราะการเป็นผู้นำเฉพาะเรื่องทำให้ผู้คนสนใจและเดินเข้ามาหาเรา ต้องวิเคราะห์ครับว่าวันนี้เรามีอะไรเป็นจุดแข็งและจุดขายที่ทำให้ผู้คนอยากเดินมาหาท่าน ตรงนี้แหละครับที่ท่านต้องเอามาขบคิดครับว่าวันนี้ไม่ว่าจะระบบตัวสินค้าเอง หรือแม้แต่สิ่งที่มีความได้เปรียบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต้นทุน เรื่องของสิ่งที่เป็นโนว์ฮาวเป็นเรื่องของนวัตกรรม เป็นสิ่งที่สามารถนำไปสู่การนำเสนอแล้วผู้คนไม่ปฏิเสธ อะไรครับที่สามารถทำให้เกิดสิ่งเหล่านั้นได้ ซึ่งเราต้องวิเคราะห์ครับ แต่กิจกรรมที่จะทำให้เกิดการตั้งรับและเกิดการรับรู้ว่าเราเป็นหนึ่งเป็นผู้นำเฉพาะเรื่อง อันนี้อีกแล้วครับที่เป็นโจทย์ที่ต้องคิดว่าอะไรล่ะครับที่จะต้องทำให้เกิดความเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นจริงมีอยู่จริงและคือเรา นี่ก็เป็นทั้งหมดที่เป็นปัญหาแล้วครับที่พูดถึงว่าถ้าวันนี้กลยุทธ์การตั้งรับเรามีสิ่งเหล่านี้ไหม ถ้ากลยุทธ์ที่เราตั้งรับปรากฏว่าเราไม่ได้มีสิ่งเหล่านี้ครับ ต้องค้นหาให้เจอครับจะทำอย่างไร ทุกท่านครับหลายคนก็อาจจะตั้งคำถามครับว่าถ้าอย่างนั้นไม่มีอะไรเลยเนี่ยจะทำอย่างไรล่ะ ผมต้องบอกเลยครับว่าวันนี้เนี่ยนะครับ พรสวรรค์กับพรแสวงเนี่ยมันไปคู่กัน ถ้าไม่แสวงหาพรสวรรค์ก็ไม่เกิด วันนี้เราเป็นคนไทยครับ3เรื่องที่ตอกย้ำว่าเราจะเชื่อมโยงอย่างไรกับผู้คนที่มีความหลากหลาย จะสามารถปรับตัวอย่างยืดหยุ่นอย่างไรให้เข้ากับกลุ่มคนเหล่านั้นถ้าเราต้องตั้งรับ และอะไรล่ะครับที่จะนำมาซึ่งความสามารถที่ผมได้พูดไปแล้วว่าทั้งหมดเนี่ยท่านแข่งขันได้ไม่ยาก นั่นหมายถึงสิ่งที่ท่านจะต้องปรับตัวครับการปรับตัวที่จะตั้งรับอย่างมีประสิทธิภาพ หาจุดแข็งและจุดขายให้ได้ ตรงนี้ครับต้องแสวงหาครับและการแสวงหาทำยังไงครับ วิเคราะห์ตัวเองครับว่าวันนี้เรามีอะไรที่เป็นจุดแข็งของเราอะไรที่เป็นจุดขายของเราที่เราจะสู้เขาได้ และตรงนี้แหละครับที่จะนำมาซึ่งพรสวรรค์โดยไม่รู้ตัวครับ ท่านครับ ผมบอกได้เลยครับว่าเรื่องนี้ยังมีรายละเอียดเยอะมากยังไม่จบครับผมว่าช่วงหน้ามาพูดกันใหม่ดีกว่านะครับว่า อะไรคือสิ่งที่จะทำให้ท่านสามารถแข่งขันได้ถ้าวันนี้ถ้าท่านต้องตั้งรับและท่านต้องเป็นฝ่ายบุกด้วยสักครู่ครับ